มารดาพระสารีบุตรต้องกลายเป็นเปรตทำาคืนหนึ่งณวัดเวรุวันเงาดำสูงโยงพร้อมโ่ดวงตาวาววับเต็มไปด้วยความทุกข์กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเงาร่างนั้นหยุดอยู่เบื้องหน้าพระสารีบุตรพระเทราผู้เป็นอัครสา,าวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าแม้ท่านจะเคยเผชิญเรื่องเหนือสามัญเพียงใดแต่ร่างนี้กลับมีบางอย่างชวนให้สะท้านใจดวงตาแห่งปัญญาจ้องมองร่างนั้นอย่างพิจารณาเหตุใดกันเธอถึงได้มาหาเราเช่นนี้ ลูกเอ๋ยแม่คือผู้ให้กำเนิดลูกเมื่อห้าชาติที่ผ่านมาแต่เพราะกรรมอันหนักแม่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเปรตไม่มีใครช่วยแม่ได้นอกจากลูกเท่านั้นชาติหนึ่งในอดีตเธอเคยเป็นภรรยาของพราหมผู้ใจบุญแห่งพาราณสีสามีของเธอสละทรัพย์เพื่อช่วยเหลือสมณพราหมและผู้ตกทุกข์แต่เธอกลับซ่อนความโลภและความดูถูกไว้ภายในวันหนึ่ง รามมีธุระต้องไปเมืองอื่นหลายวันจึงกำชับภรรยาว่าให้ทำบุญต่อไปนางยิ้มรับคำแต่ในใจคิดอีกอย่างพอสามีจากไปทตดแท้ของนางก็ปรากฏขึ้นความโลภและความเกลียดชังในใจถูกปลดปล่อยออกมาเธอฉวยโอกาสนั้นหยุดให้ทานหยุดทำบุญทันทีเมื่อคราวที่พระมาบินทบาท แทนที่เธอจัดถวายอาหารเธอกลับมองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดยามไม่เพียงแค่นั้นเมื่อคนยากไร้ที่มาขอข้าวขอน้ำต่างก็ถูกปฏิเสธด้วยคำพูดอันโหดร้ายไปกินขี้กินเยี่ยวกินเลือดก,กินสมองแม่งสิเธอเอ่ยออกไปโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดเหล่านั้นจะย้อนคืนมาเป็นโซ่ตรวนของเธอเองแล้ววันหนึ่งความตายก็มาเยือนเธอสิ้นอายุขไขแต่กรรมที่ทำไว้ไม่เคยสูญหายมันแค่รอวันให้ผล กอกลับมาเกิดเป็นเปรตร่างกายซูบผอมผิวหนังเหี่ยวย่นต้องทนทุกทรมานแสนสาหัสเธอต้องกินทุกสิ่งที่เคยสาบแช่งผู้อื่นเลือดน้ำหนองสมองเน่าทุกคำที่กล้ำกลืนลงไปเต็มไปด้วยความทรมานระศาาีบุบทฟังแล้วเกิดจิตอนุเคราะห์ได้ปรึกษากับพระมหาโมคลานะว่าจะสร้างกูดีถวายสงฆ์แล้อุทิศให้อดีตมารดา ด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์พระสารีบุตรขอความช่วยเหลือจากทุกคนแม้แต่พระเจ้าพิมพิสารยังประทับใจในกุศลจิตนี้ส่งรวมสร้างกุศีเพื่ออุทิศส่วนบุญให้เปรตผู้เป็นอดีตมารดาของพระสารีบุตรขออุทิศบุญกุศลน,นี้แด่แม่แม้เราจะอยู่ต่างพบกันแต่ความห่วงใยของลูกไม่เคยเลือนหายขอให้แม่พ้นจากทุกทั้งปวงไปสู่สุคติที่สงบและงดงามเถิด แม้เธอจะเคยใช้วาจาที่เลวร้ายแต่ด้วยอนุภาพแห่งบุญที่พระสารีบุตรอุทิศให้เปรตที่เคยทุกทรมานได้กลับคืนสู่ความงดงามแปลเปลี่ยนเป็นเทพธิดาผู้งามสง่าได้บังเกิดในสวรรค์นางยิ้มทั้งน้ำตายืนมือลูปใบหน้าพระสารีบุตรอย่างซาบซึ้งใจแม่ขอรับบุญนี้ไว้นะลูก